วิธีการใช้งานนะครับ ซื้อไปใช้งานแล้ว การใช้งานแต่ละวันเนี่ยผมแนะนำเลยครับว่าควรจะล้างเท้าให้สะอาดก่อนฟอกตามเล็บตามอะไรเรียบร้อย ถ้าหากเล็บยาวให้ตัดเล็บให้สั้นนะครับผม แล้วก็เท้าซอกเท้าต่างๆ ล้างเช็ดให้แห้งครับ ล้างเช็ดให้แห้งปุ๊บบีบครับตัวของครีมดับกลิ่นเท้ารีเฟรชเนี่ยบีบลงไปแล้วก็ทาให้ทั่วครับครีมดับกลิ่นเท้ารีเฟรชเนี่ยจะมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับเขาจะแห้งไปเลยนะครับ จะไม่เป็นลักษณะคือคราบมันทิ้งไว้ให้แบบเหนอะหนะนะครับอย่างนั้นก็ใส่ถุงเท้านะครับ ถุงเท้าเนี่ยอย่าลืมด้วยนะครับว่าถุงเท้าไหนที่เราเคยใส่แล้วแล้วทำให้มีกลิ่นเท้าเนี่ย ผมแนะนำนะครับ หากซักได้ให้สะอาดเราต้องดมดูก่อนนะครับว่ามีกลิ่นหรือเปล่า ถ้าหากมีกลิ่นอยู่ไม่ให้ใช้นะครับ เพราะถ้าเผื่อใช้ปุ๊บจะกลายเป็นว่าทำไมกลิ่นเท้าไม่หายสักที เพราะเนื่องจากว่าถุงเท้าที่ใช้อยู่เป็นถุงเท้าที่ยังมีกลิ่นเดิมติดอยู่หรือสะสมอยู่นั่นเองครับ ผมแนะนำว่าอย่างเงี้ยอาจจะทิ้งไปเลยหรือว่าใช้คู่ใหม่ครับจะดีที่สุดนะครับผมและรองเท้าที่ใส่ทุกวัน ผมแนะนำว่าถ้าหากใครที่เป็นคนที่ออกแดดมีเหงื่อเยอะที่เท้านะครับแนะนำเลยว่าควรมีรองเท้าสับเปลี่ยนกันอย่างน้อย 2 คู่นะครับผมคู่ใส่ประจำแล้วก็อีกคู่หนึ่งพักไว้วันถัดมาก็สลับคู่กันไป จะดีที่สุดครับแต่ถ้าหากใส่คู่เดียวปัญหาจะเกิดที่ตัวของรองเท้าด้วย เพราะรองเท้านี่จะซับเหงื่อในแต่ละวันทำให้ว่าเกิดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียครับและทำให้กลิ่นเท้าไม่หมดไปครับดังนั้นแนะนำเลยครับว่าควรมีรองเท้า2คู่นะครับถึงจะเป็นการดีที่สุดในการดับกลิ่นเท้าครับ